ช่วงเวลาที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่เพิ่งประสบเหตุการณ์นี้ก็คือว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ประมาณทั้งหมดสองล้านสามแสนกว่าบาทนะคะหนี้ตัวเนี้ย เราก็หมดปัญญาแล้วที่ ที่จะจัดการกับหนี้ตัวนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง เราได้แค่อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์คะ ลูกต้องการที่ต้องการที่จะปลดหนี้ ยอดสองล้านสามแสนบาท โดยที่ขอพระเจ้าช่วยลูกจริงๆ ตอนนั้นก็คืออธิษฐาน แล้วก็วางใจ อธิษฐานแล้วก็ไม่คิดอีก เสร็จแล้วเนี่ยตัวเองเคยซื้อที่แปลงหนึ่งจำนวนแค่ห้าแสนบาท เป็นที่ที่ชาวบ้านเนี่ย มาขอให้ช่วย เป็นที่อยู่ที่อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนั้นน่ะเราก็อธิษฐาน แล้วเราก็ไม่คิดเลยว่า จะมีคนมาติดต่อขอซื้อที่แปลงนั้น